สวัสดีครับผมนายนรธีร์ คำเขียนนะครับ วันนี้จะมาทำการเขียนโปรแกรมควบคุมหลอด LED นะครับ ติดดับตามระยะทางนะครับ ต่อไปนะครับกำหนดขานะครับ Trigger Pin นะครับขา 9 นะครับ Echo Pin ขา 2 LED 1 ขา 4 LED 2 ขา 5 LED 3 ขา 6 LED 4 ขา 7 นะครับ Void Setup นะครับ Serial Begin 9,600 millisec นะครับ Pin Mode Trigger Pin Output นะครับ Pin Mode Echo Pin Input Pin Mode LED 1 ถึง LED 4 เป็น Output นะครับ ต่อมานะครับ Void Loop นะครับ Double Duration Distance Digital Write Trigger Pin Low Delay Microsecond ขา 2 นะครับ Digital Write Trigger Pin High Delay Microsecond ขา 9 นะครับ Digital Write Trigger Pin Low Duration Pulse Echo Pin High Distance Duration 100 นะครับ Serial Print Distance Serial Print C เปอร์เซ็นต์เซนติเมตรนะครับ Delay 1000 millisec If distance น้อยกว่า 3 Digital Write LED 1 High Else Serial Print Distance น้อยกว่า 3 Digital Write LED 1 Low If distance น้อยกว่า 5 Digital Write LED 2 High Else Serial Print Distance น้อยกว่า 5 Digital Write LED 2 Low If distance น้อยกว่า 7 Digital Write LED 3 High Else Serial Print Distance น้อยกว่า 7 Digital Write LED 3 Low If distance น้อยกว่า 10 Digital Write LED 4 High Else Serial Print Distance น้อยกว่า 10 Digital Write LED 4 Low Delay 500 millisec ต่อมาตรวจสอบวงจรนะครับ ตรวจสอบโปรแกรมนะครับ ต่อมานะครับทำการต่อวงจรนะครับ
สองเป็น Echo
ต่อมานะครับ ดูที่ Serial Monitor นะครับ หลอดที่ 1 นะครับ มากกว่า 3 จะติดนะครับ น้อยกว่า 3 จะดับนะครับ หลอดที่ 2 นะครับ มากกว่า 5 จะติดนะครับ น้อยกว่า 5 จะดับนะครับ หลอดที่ 3 นะครับ มากกว่า 7 จะติดนะครับ หลอดที่ 3 นะครับ มากกว่า 7 จะติดนะครับ น้อยกว่า 7 จะดับนะครับ หลอดที่ 4 นะครับ มากกว่า 10 จะติดนะครับ น้อยกว่า 10 จะดับนะครับ ขอบคุณครับ